วันนี้ผมไม่มีสไลด์แต่ผมมาชวนคุยดีกว่านะฮะ format ผมก็จะคุยประมาณสักสามนาทีแล้วผมจะให้ดูวิดีโอนะฮะ ตลอดชีวิตการทำงานของทุกท่านในนี้มีเอเจนซี่อยู่เกินครึ่งแน่ๆนะฮะเรามักจะทำอยู่บน media ที่เรา comfort ที่สุดในโลกนะทำหนัง ทำ YouTube บางทีเราทำบิลบอร์ดเราทำ print ad เราทำเรดิโอบางทีเราก็จะเป็น banner บ้างอะไรเงี้ยแต่มันละน้อยครั้งมากที่เราจะมีพลังงานเพื่อจะสร้าง media ของตัวเองขึ้นมาใหม่หา media ใหม่ๆขึ้นมาลองถามตัวเองสิ เราเริ่มต้น งานอ่ะเรามักจะไม่ได้นึกถึง media ชนิดใหม่ เลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ใน comfort zone ที่เราจะทำนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย บังเอิญเนี่ยผมได้รับโจทย์จาก Netflix นะฮะ โปรโมทหนังเรื่องหนึ่งหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับลอตเตอรี่นะครับพอเกี่ยวกับหนังลอตเตอรี่ปุ๊บเนี่ยเราก็นั่ง brainstorming ไอเดียดูว่ามันมีวิธีเล่า ของหนังลอตเตอรี่อะไรได้บ้างเพราะคนไทย search search Google นะฮะ เรื่องลอตเตอรี่ติดอันดับหนึ่งของทุกๆเดือนติด rank มากคนไทยบ้าบ้าลอตเตอรี่ นะครับเอ๊ะทำไมเราไม่ใช้ลอตเตอรี่ให้เป็นประโยชน์ซึ่งลอตเตอรี่ก็คือวางแผงมันเป็น media ชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในแผงแล้ว consumer ทุกคนก็ซื้อลอตเตอรี่กันเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย บังเอิญเราไปทำ research เราค้นพบว่าเอ๊ะในแผงที่คนเขาขายลอตเตอรี่ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศนะที่มีแผ่นปิดลอตเตอรี่เล็กๆผมไปค้นพบมาที่โปรตุเกสก็มีด้วยนะหลายๆประเทศมันก็เริ่มมีอะไรเงี้ยไอ้แผ่นปิดเล็กๆตัวเนี้ยไม่เคยถูกใช้เป็นโฆษณา เราก็เลยมองเห็นโอกาสนี้ว่าเอ๊ะ มีเดียประเภทนี้น่าสนใจหรือไม่ นะครับ เปิดวิดีโอให้ดูดีกว่านะครับ
Run for the money, run for the money. Run for the money, run for the money. I gotta run for the money, run for the money.
นี่ไง ชุดห้า ใบ สาม สิบล้าน
Run for the money, run for the money. Bow, bow, bow.
ชิบหายแล้ว
Shut 'em down, shut 'em down. Here I come, cause I came to shut 'em down. Life is what you make it, you seeing something, you take it. Nobody can give it to you, and ain't no way you can fake it. Never slow down, it's a race now. Listen, kid, you better run, run, run. You son of a gun now. Run for the money, run for the money. Run for the money, run for the money. I gotta run for the money, run for the money. Run for the money, run for the money. Run for it, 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 run for it. Get back, I hit back, I'm with all that. Kick facts, they talk back, this, that don't Yeah, this is how you rise to the ceiling. I can shake the earth, I can bring down the building. They can barely breathe when I'm on the scene. High rises, high stakes, and high dreams. Love to hate me, and all I can do is pray for 'em. But little do they know there's nowhere safe for 'em. I'ma lie to 'em till I ride up beside him. Kicking up the dirt and then I'm gonna wake up bye to 'em. Roof fall off when it come down, and I go round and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  run for the money, run for the money. Yeah, run for the money, run for the money. Yeah, run for it, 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 run for it.
ง่ายๆแบบนั้นแหละ
Bow, bow, bow.
มีคนครับ มีคนมักจะถามเวลาผมไปขายงานลูกค้านะฮะเวลาเราสร้าง media ใหม่ๆ ลูกค้าจะถามว่า เฮ้ย eyeball มันมีกี่คน มีคนมองเห็นหรือเปล่า อันนี้เป็น question ที่หนึ่งนะฮะแต่ในในในนิยามของการทำโฆษณาสมัยใหม่เนี่ยเราพยายามสร้าง story ในกรในกรณีเหมือนกันนะ media ตัวนี้คือการกระจายไปสู่แผงลอตเตอรี่เราไม่ต้องใช้เยอะนะฮะไปแค่เป็นหัวเมืองสำคัญสำคัญก็พอ แต่อันนี้คือ story ที่จะ pick up แล้วเราก็ทำ พี อาร์ บน story นี้ มีการถ่ายวิดีโอลง Facebook เนอะฮะมีการเขียนข่าวลงตามสื่อต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเนี่ย eyeball มันถูกกระจายออกไป ในเทคนิคนี้เนี่ยผมใช้ประจำนะฮะมันเป็นการประหยัด media ได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าเรามีงบน้อยวิธีนี้เป็นวิธีที่ประหยัดมากนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ distribute ได้ให้ประชาชนทั้งประเทศได้เห็นด้วยเทคนิคนี้นะครับ ขอบคุณครับ